สวัสดีผู้เข้าชมรายการ YTHAC TALK Series อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ในวันนี้ผมอำนาจตั้งคีรีพิมานจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการและก็ผู้สัมภาษณ์เช่นเดิมนะครับโดยวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อของคำชี้ขาดนะครับโดยเราได้รับเกียรติจากคุณทศพรนะครับสัมพิพัฒนเดชานะครับทนายความหุ้นส่วนจากบริษัทวัตสันฟาเล่แอนด์วิลเลียมส์นะครับในวันนี้ที่มาจะจะมาพูดกับเราเกี่ยวกับเรื่องของคำชี้ขาดการบังคับตามคำชี้ขาดแล้วก็ประเด็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับก็สวัสดีคุณทศพรนะครับ
ครับผมสวัสดีครับทศพร สัมพิพัฒนเดชานะครับขอบคุณอาจารย์อำนาจนะครับที่แนะนำตัวก็ คร่าวๆแล้วกันครับว่าปัจจุบันผมก็ทำหน้าที่เป็นทนายความระดับหุ้นส่วนนะครับของบริษัทวัตสันฟาร์ลีวิลเลียมส์ ก็ปัจจุบันก็อยู่ในทีมทำงานเกี่ยวกับคดีพิพาทหรือ dispute resolution ซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องกับอนุญาโตตุลาการมากพอสมควรครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่วันนี้ได้มาร่วมให้ความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
ทีนี้ คำถามแรกที่อยากจะถามคุณทศพรก่อนก็คือ คำชี้ขาดเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็หลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคำชี้ขาดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ครับผม เอ่อ เอาง่ายๆนะครับคำชี้ขาดเนี่ยนะครับมันก็คือเอ่อคำตัดสินของอนุญาโตตุลาการนะครับโดยหลักๆก็คือเอ่อถ้าเกิดเอ่อได้ฟังเซสชั่นกันก่อนเนี่ยก็คงจะเข้าใจแล้วครับว่ากระบวนการอนุญาโตตุลาการคืออะไร กล่าวโดยคร่าวๆนะครับเมื่อมีข้อพิพาทส่งถึงมืออนุญาโตตุลาการเนี่ยอนุญาโตตุลาการก็จะเป็นคนที่จะเอ่อมารับฟังข้อพิพาททั้งสองฝ่ายดูพยานหลักฐานและสุดท้ายสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องตัดสินว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเป็นผู้ที่ชนะหรือแพ้ของคดี เพราะฉะนั้นคำชี้ขาดถ้าเกิดเข้าใจง่ายๆก็คือคำตัดสิน ซึ่งในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องนี่นะครับก็ จะมี หลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือคำชี้ขาดตัดสินของ คำชี้ขาดอนุญาโตตุลาการเนี่ยนะครับจะมีผลเป็นการผูกพันคู่พิพาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีคำตัดสินแล้วโดยหลักก็คือต้องทำตามคำชี้ขาดครับผม
โอเคและส่วนถัดไปเนี่ยในส่วนของประเภทของคำชี้ขาดเนี่ยครับในทางปฏิบัติเนี่ยคำชี้ขาดมันพอแบ่งออกเป็นประเภทอะไรได้บ้างไหมครับ
ครับผมคือคำชี้ขาดนะครับมีการแบ่งเป็นหลายอย่างครับเอาอย่างง่ายๆนะครับว่าเอ่ออาจจะแบ่งเป็นว่าเอ่อเป็นคำชี้ขาดที่เกิดขึ้นในระหว่างพิจารณาคดีและเป็นคำชี้ขาดที่ เป็นการสิ้นสุดคดีก็ได้ ซึ่งการคำชี้ขาดที่เป็นการตัดสินคดีเนี่ยเรามักจะเรียกว่า final award ก็คือคดีนี้ยุติละตัดสินไว้อย่างนี้ถูกหรือผิดก็ว่ากันไป ส่วนไอตัว interim award นะครับก็คือเป็นการ ชี้ชี้ขาดกันเนี่ยครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการในกลางคัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่ามีข้อโต้แย้งในเรื่องของเขตอำนาจอนุญาโตตุลาการอนุญาโตตุลาการก็สามารถที่จะมีทำคำชี้ขาดมาเพื่อรับรองว่าตัวเองมีเขตอำนาจในการพิจารณาคดีก่อนที่จะดำเนินกระบวนการในชั้นต่อไปนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการแบ่ง คำชี้ขาดเนี่ยยังอาจจะแบ่งเป็นอีกประเภทหลายๆประเภทได้ ยกตัวอย่างเช่น กระบวนการพิจารณาแบบ bifurcation นะครับก็คือจะมีการซอยย่อยมาว่าแต่ละประเด็นเนี่ยจะพิจารณากันอย่างไร ซึ่งโดยเห็นปกติก็คือ จะมีการแบ่งกระบวนการพิจารณาเป็นการพิจารณาเรื่องของ jurisdictional ก็หรือว่าเขตอำนาจอนุญาโตตุลาการ สอง จะเป็นการวินิจฉัยในเรื่องส่วนของ merit หรือเนื้อหาของคดี และสามนะครับซึ่งมักจะมาก็คือเรื่องของ cost หรือคือค่าค่าใช้จ่ายนะครับ นอกจากนี้ยังมีอีกครับยังมีแบ่งเป็นเรื่องของการพิจารณาแบบเป็นควอนตัมก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำชี้ขาดก็จะแปรผันไปกับกระบวนการที่เราพิจารณาอย่างนี้นะครับ เช่น ถ้าเกิดว่าเรา มีการแบ่งเป็นการพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับเขตอำนาจหรือ jurisdictional hearing อะไรอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ตามมาก็จะเป็น เป็น jurisdictional award ซึ่งจะเป็นคำชี้ขาดที่ตัดสินดูว่าอนุญาโตตุลาการชุดนี้เนี่ยมีเขตอำนาจในการพิจารณาหรือไม่เพียงใดนะครับ หรือถ้าเกิดว่าในเรื่องของ merit ก็อาจจะเป็น merit award เรื่องของ cost ก็เป็น award on cost หรือแม้กระทั่งบางที่ก็จะมี quantum award ซึ่งพิจารณาเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับว่า มูลค่าความเสียหายเนี่ยจะเป็นมากหรือน้อยเท่าไหร่ ครับผม อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ
แล้วก็ในทางปฏิบัติเนี่ยมันมันเกิดขึ้นบ่อยไหมแล้วก็ลักษณะมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ทางทางปฏิบัตินะครับก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะของคดีครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคดีที่ง่ายๆ ตรงไปตรงมานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแค่ award อันเดียวคือตัดสินชี้ขาดไปเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในคดีที่มีการ โต้แย้งกันเรื่องเขตอำนาจของอนุญาโตตุลาการค่อนข้างมาก กรณีนี้เนี่ยอนุญาโตตุลาการมักจะกำหนดให้เป็น ให้พิจารณาคดีเป็น bifurcation ก็คือให้มาพิจารณาเรื่องประเด็นของเขตอำนาจของอนุญาโตตุลาการเสียก่อนนะครับ เพราะว่าการที่วินิจฉัยในเขต เขตอำนาจของอนุญาโตตุลาการเนี่ยถ้าเกิดฟังแล้วว่าไม่มีเขตอำนาจก็สามารถจำหน่ายคดีได้เลยทันที ก็จะไม่ต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีต่อไปนะครับ ส่วนในคดีที่ซับซ้อนอย่างยิ่งนะครับ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณค่าใช้จ่าย เป็นจำนวนมากอะไรอย่างนี้นะฮะก็มักจะมีการซอยย่อยครับว่าเป็น stage ต่างๆอย่างที่เรียนไปสักครู่นี้นะครับ
เมื่อกี้ที่คุณทศพรอธิบายมาว่าคำชี้ขาดเนี่ยมันเป็นที่สุดและมีผลผูกพันใช่ไหมครับ final and binding เนี่ยอยากให้คุณทศพรเนี่ยอธิบายหลักการที่ว่า final and binding ตรงนี้สักนิดนึงครับ
ครับก็ในในในส่วนนี้นะครับก็คือโดยหลักก็คือมันมีความตามกฎหมายก็คือบอกว่ามันมีผลเป็นการ final แล้วก็ binding อย่างที่อาจารย์อำนาจเรียนมานะครับหลักๆก็คือ โดย concept เป็นอย่างนั้นแต่ว่า ในการที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์โดยโทษครับการที่จะเอามา implement ให้กับ กับ practice ก็คือว่าเราจะต้องมีการนำคำชี้ขาดดังกล่าวเนี่ยนะครับมา เข้าสู่กระบวนการยอมรับและบังคับตามคำชี้ขาดเสียก่อน พูดยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าเราชนะคดีนะครับในชั้นอนุญาโตตุลาการว่าเอ๊ะเราได้เป็นเจ้าหนี้ในยอดเงินหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับไม่ใช่แปลว่าเราสามารถที่จะเอา award นี้วิ่งไปที่บ้านของลูกหนี้แล้วก็บอกว่าเอาเงินมาหนึ่งร้อยล้านบาทได้ไม่ได้นะครับ ซึ่งในกระบวนการนี้เนี่ยเราต้องไปที่ศาลก่อนนะครับเพื่อยื่นคำร้องขอศาลขอให้ศาลมีคำสั่งหรือคำคำตัดสินว่ายอมรับและบังคับตามคำชี้ขาดฉบับดังกล่าวก่อน และหลังจากนั้นเมื่อศาลเห็นด้วยว่าคำชี้ขาดฉบับนี้เนี่ยสามารถยอมรับและบังคับได้ศาลก็จะมีคำพิพากษาออกมานะครับซึ่งการบังคับคดีก็จะเป็นการกระบวนการทำตามคำพิพากษาต่อไปครับผม
ในส่วนต่อไปเนี่ยเวลาเราพูดถึงการยอมรับและบังคับตามคำชี้ขาดเนี่ยครับมันจะใช้คำร่วมกันสองคำถูกไหมฮะการยอมรับแล้วก็การบังคับเอ่ออยากจะถามว่าในทางปฏิบัติเนี่ยการยอมรับและก็การบังคับเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
คือในในบริบท ก่อนอื่นนะต้องบอกอย่างนี้ว่าสองคำนี้มันจะมาด้วยกันเสมอ มันมักจะมาด้วยกันแต่ว่ามีบางกรณีครับที่มันแยกต่างหากจากกันได้การยอมรับ หมายความว่าเรา acknowledge ว่าโอเคอันนี้มันมีอยู่จริงนะครับและการบังคับตามคือ enforce เพราะฉะนั้นมันจะมีบางกรณีครับที่คำชี้ขาดออกมาแล้วเนี่ย เราจำเป็นต้องให้มีการยอมรับ แต่ไม่จำเป็นต้องให้มีการ enforce ถ้าเกิดยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติว่าเอ่อมันมีกรณีข้อพิพาทนะครับเกี่ยวข้องกับเอ่อ เรื่องเกี่ยวค่าเสียหายเรื่องกับ professional liability ซึ่งมีกระบวนการอนุญาโตตุลาการเกิดขึ้นในต่างประเทศมาแล้วนะครับซึ่งวินิจฉัยออกมาว่าเอ๊ะ ผู้เอาประกันคนนี้เนี่ยไม่ต้องรับผิดเพราะว่าไม่ได้กระทำผิดเป็น misconduct ต่างๆนะครับคราวนี้ เมื่อเรานำนำคำชี้ขาดดังกล่าวเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องบังคับอะไรเพราะว่ามันเป็นกรณีที่มันไม่มีไม่มี liability หรือไม่มีความรับผิด เพราะฉะนั้นศาลก็ไม่มีความจำเป็นต้องบังคับแต่อย่างไรก็ดี ถ้าเกิดว่ามันมีการหยิบยกจากผู้ฟ้องคดีนะครับสมมุติว่าเขาฟ้องเอากับตัวผู้รับประกัน ผู้รับประกันเนี่ยอาจสามารถ raise ได้ว่า กรณีข้อพิพาทตรงนี้เนี่ยมันมีการ ดำเนินการกระบวนการชั้นอนุญาโตตุลาการมาแล้วและสามารถที่จะบอกอนุญาโตเอ๊ะโทษครับสามารถบอกกับศาลไทยว่าเราต้อง recognize หรือว่าเราต้องยินยอมยอมรับว่ากระบวนการอนุญาโตตุลาการที่เกิดขึ้นนะมีมีความเป็นไปได้มีมีความถูกต้องนะครับและ award ดังกล่าวเนี่ยมีความถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคำชี้ขาดหรือ award ดังกล่าวบอกว่า ตัวผู้เอาประกันเนี่ยไม่ได้มีความรับผิดในเรื่องเกี่ยวกับ professional liability แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวประกันภัยก็ไม่มีหน้าที่ที่ต้องจ่ายเงินค่าประกันภัยกรณีนี้เป็นการยกตัวอย่างแบบคร่าวๆให้ฟังครับว่ากรณีเช่นนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าแม้จะมีการยอมรับ ยอมรับว่ามีคำชี้ขาดแต่ศาลก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคำสั่งเพื่อที่จะบังคับให้เป็นไปตามคำชี้ขาดได้ครับผม
อยากจะชวนคุณทศพรพูดถึงปัญหาในทางปฏิบัติบ้างนะครับว่าขั้นตอนในทางปฏิบัติเกี่ยวกับการยอมรับและก็การบังคับตามคำชี้ขาดเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ยุ่งยากหรือเปล่านะครับใช้เวลานานแค่ไหนอย่างไร
ครับคือในกระบวนการตามกฎหมายนะครับก็คือหลักๆก็จะยื่นยื่นคำร้องนี่นะครับยื่นคำร้องต่อศาลที่มีเขตอำนาจนะครับโดยแนบเอกสารสามตัวที่สำคัญนะครับหนึ่งก็คือสำเนาตัวคำชี้ขาดสองสำเนาสัญญาอนุญาโตตุลาการแล้วก็สามคำแปล แค่นั้นนะครับหลักๆก็คือมีสาม สามส่วนนะครับ ซึ่งกระบวนการก็จะเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณา แบบของบ้านเราเรื่องทั่วไปครับก็คือยื่นเสนอเป็นคำร้องแล้วก็ศาลก็จะมีการส่งให้กับคู่ความฝั่งตรงข้ามหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องถ้าหากว่ามีการคัดค้านศาลก็จะมาพิมาพิจารณาคดีเหมือนกับคดีมีข้อพิพาทนะครับแล้วก็มีการฟัง มีการนัด มีการสืบพยานแล้วก็มีการพิพากษาเป็นเรื่องปกติครับผม เรื่องกระบวนการถามว่าทางกฎหมายซับซ้อนหรือไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ถ้าหากว่าเป็นคดีที่มีข้อพิพาททั่วไปเนี่ยนะครับ มันจะมีข้อโต้แย้งข้อต่อสู้ค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น การฟ้องคดีหรือว่าเป็นการยื่นคำร้องขอให้บังคับตามคำชี้ขาดอนุญาโตตุลาการนี้นะครับกฎหมายจะกำหนด สโคปหรือว่า ข้อจำกัดว่าคุณจะคัดค้านได้ด้วยเหตุบางประการเท่านั้นครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยจะง่ายขึ้นนะครับ
ในส่วนของการตรวจสอบคำชี้ขาดเนี่ยครับที่มันจะมีทั้งเรื่องของการเพิกถอนคำชี้ขาดแล้วก็การปฏิเสธไม่บังคับตามคำชี้ขาดตามมาตรา สี่สิบ แล้วก็มาตรา สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ของพรบอนุญาโตตุลาการเนี่ย เอ่อมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
ครับแน่นอนครับมีความแตกต่างกันครับในส่วนของการเพิกถอนคำชี้ขาดเนี่ยนะครับมันเป็นกระบวนการที่ กรณีที่คู่พิพาทฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับยื่นเสนอคำร้องต่อศาลนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เป็นค่อนข้างเป็นที่ยุติแล้วครับว่าคือศาลที่มีการออกคำชี้ออกคำชี้ขาดนะครับเพื่อ ขอให้ศาลเพิกถอนไปเลยหมายความว่าให้ศาลเนี่ยพิจารณาและมีคำพิพากษาว่าคำชี้ขาดที่ออกโดยอนุญาโตตุลาการนั้นเป็นอันไร้ผลไปนะครับก็คือจะมีผลเป็นการเท่ากับ cancel เลยเท่ากับศูนย์ไปเลยนะครับส่วนในกระบวนการหนึ่งที่เรียกว่าการยอมรับ การยอมรับและบังคับตามคำชี้ขาดนั้นถ้าเกิดมีการคัดค้านขึ้นมาเป็นการเพียงแต่ว่าคัดค้านว่าศาลครับ อย่าบังคับตามคำชี้ขาดฉบับนี้เท่านั้นนะครับซึ่งกรณีหลังนี่นะครับจะเป็นกรณีที่ศาลจะมีดุลพินิจในการวินิจฉัยว่า ในประเทศเราหรือในประเทศที่ศาลนั้นตั้งอยู่เนี่ยจะยอมรับบังคับตามคำชี้ขาดฉบับนี้หรือไม่ผลก็คือจะเป็นเพียงแค่ว่าศาลจะบังคับให้หรือไม่บังคับให้ไม่ได้มีผลกับเนื้อหาของโทษครับไม่ได้มีผลถึง ตัวคำชี้ขาดว่ามันจะมีอยู่หรือหมดไปครับผม
เอ่อมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะเอ่อสอบถามคุณทศพรเกี่ยวกับเรื่องของการเพิกถอนคำชี้ขาดก็คือว่าเอ่อในกรณีที่ศาลมีคำสั่งเพิกถอนคำชี้ขาดเนี่ยครับเอ่อผลทางกฎหมายมันจะเป็นอย่างไรนะครับเอ่อคำชี้เอ่อ คำชี้ขาดมันยังคงใช้ได้ไหมนะครับผลเอ่อจะเป็นยังไงต่อแล้วก็มันมันต้องไปเริ่มกระบวนการอนุญาโตตุลาการใหม่หรือไม่อย่างไรครับ
ครับ คือตรงนี้เนี่ยเอ่อต้องเรียนตามตรงครับว่ามันมีเอ่อหลายหลายความเห็นในในประเด็นนี้เหมือนกันครับในบางฝ่ายก็มองว่าเอ่อเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการเพิกถอนเพราะเหตุว่าเอ่อไม่มีข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการเลยกรณีเช่นนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะสามารถที่จะไปฟ้องแต่ว่าไปฟ้องที่ศาลได้เลยโดยตรงเพราะถ้ากับว่ามันเป็นที่ยุติแล้วว่าไม่มีข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการระหว่างกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่ว่าเอ่อ คำชี้ขาดเนี่ยนะครับถูกเพิกถอนเพราะเหตุบางเหตุยกตัวอย่างเช่นอนุญาโตตุลาการตั้งกันไม่ครบถ้วน หรือว่ามีข้อบกพร่อง กรณีนี้เนี่ยมันอาจจะมองได้ว่าสัญญาอนุญาโตตุลาการมันยัง valid อยู่มันยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่เสียไปคือเสียในเรื่องของกระบวนการเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะกลับไปในสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการใหม่ได้ครับผม
ในส่วนของระยะเวลาที่ใช้ในขั้นตอนของการบังคับตามคำชี้ขาดเนี่ยสมมุติกรณีที่หนึ่งคือกรณีที่มีคนคัดค้านกับกรณีที่ไม่มีคนคัดค้านเนี่ยครับ มันจะใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนในในศาลไทยครับ
ครับในศาลไทยถ้าในศาลไทยเนี่ยครับจริงๆก็ต้องแบ่งย่อยไปอีกครับว่าเป็นศาลไหน <laughs> เพราะว่าศาลศาลไทยเรานี่มีศาลที่มีเขตอำนาจก็คือศาลที่เอ่อ
ครับ
เอ่อศาลทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเอ่อเกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ศาลปกครองนะครับแล้วก็อันที่สามก็จะเป็นเอ่อศาลศาลแพ่งทั่วไปนะครับก็เท่าที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าตอบในในในแวดวงของเอ่อเอกด้านเอกชนแล้วกันนะครับก็คือในศาลแพ่งก็ดีหรือศาลทั่วไปเอ่อศาลยุติธรรมนะฮะแล้วก็ศาลทรัพย์สินทางปัญญาถ้าเกิดไม่มีการคัดค้านนะครับก็คิดว่าระยะเวลาประมาณสามเดือนนี่ก็น่าจะได้คำคำชี้ขาดได้คำคำตัดสินของศาลมาละ สามถึงสี่ เดือนประมาณ
ครับ
แต่ถ้าศาลปกครองนี่ก็จะนานมาก พอสมควร
เอ่อพอจะอธิบายหรือแชร์ได้ไหมครับว่าเออทำไมมันถึงใช้เวลานานกว่า
คือกระบวนการขั้นตอนนี้มันเหมือนกันนะครับแต่ว่าเนื่องจากของศาลปกครองเนี่ยมันจะมีระบบของเอ่อ ศาลจะมีระบบเป็นลักษณะของการไต่สวนมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นมันเลยเปิดโอกาสให้ศาลเนี่ยต้องมารวบรวมข้อเท็จจริงอะไรที่มันมากยิ่งกว่าเดิมถ้าเกิดเป็นศาล แพ่งศาลยุติธรรมนะครับหรือว่าศาลทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเราในฐานะเป็นคู่พิพาทเราสามารถนำเสนอหลักฐานโดยฝ่ายเดียวถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่เข้ามาคัดค้านเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาได้แต่ว่าศาลปกครองเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าจะมีโปรเซสของท่านตุลาการที่จะต้องมีการรวบรวมข้อเท็จจริงเพื่อเสนอก่อนที่จะมีคำตัดสินเพราะฉะนั้นมันก็เลยใช้เวลาที่จะค่อนข้างนานกว่าครับ
ครับ โอเค เอ่อคืออย่างนี้ครับสมมุติว่าเอ่อศาลแพ่งเนี่ยเอ่อแล้วเอ่อเวลาไปบังคับคำชี้ขาดศาลแพ่งเนี่ยแล้วมีคนคัดค้านเนี่ยครับมันกระบวนการมันต้องนานขึ้นใช่ไหมใช่ไหมครับแล้วก็มันมันมันจะนานขึ้นประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าในระบบของศาลยุติธรรมหรือว่าศาลทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยครับจริงๆมันก็คือขึ้นอยู่ด้วยแหละครับว่าผู้คัดค้านเนี่ยจะคัดค้านเป็นประเด็นไหนอะไรยังไงบ้างนะครับแต่โดยโดยเฉลี่ยนะปัจจุบันเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณสิบแปดเดือน นับแต่วันที่มีการยื่นเสนอคำฟ้องหรือคำร้องต่อศาลนะครับประมาณสิบแปดเดือนได้
เอ่อแล้วในทางปฏิบัติเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อกฎหมายอะไรบ้างหรือไม่ครับ
คือถามว่ามีปัญหาอะไรไหมมันมันก็จะมีปัญหาแบบยิบยิบย่อยๆนะครับอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องพวก คำ wording ต่างๆที่ใช้ใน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 กฎหมายนะครับยกตัวอย่างเอาง่ายๆอย่างเช่น ในเรื่องกฎหมายของเราเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่า อย่างนี้ฮะคือในกฎหมายอนุญาโตพรบอนุญาโตตุลาการเนี่ยเราก็บอกว่าเวลาอนุญาโตตุลาการทำคำชี้ขาดเนี่ยก็ให้ตัดสินตามกฎหมายนะครับที่คู่พิพาทเขาตัดเลือกมานะครับโดยหลักก็คือเรื่องของกฎหมายแต่พอมาชั้นของการบังคับตามคำชี้ขาด นะครับยอมรับหรือบังคับตามคำชี้ขาดเนี่ยมันก็จะไปติดอีกล็อกหนึ่งครับก็คือเรื่องของการยอมรับได้แต่ว่ามันไม่ต้องไม่ขัดกับความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดี อายกตัวอย่างเช่นง่ายๆนะครับ สมมุติว่ามีการ ทำธุรกรรมกันต่างประเทศนะครับระหว่างไทยกับอังกฤษอย่างเงี้ยตกลงให้ใช้กฎหมายอังกฤษกฎหมายอังกฤษบอกว่า ในกรณีเกิดความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยสามารถที่จะ เอ่อเรียกค่าเสียหายและอนุญาโตตุลาการสามารถกำหนดค่าเสียหายลักษณะที่เป็นดอกเบี้ยซ้อนดอกเบี้ยได้ นะครับ
อืม
ซึ่งพอ อนุญาโตตุลาการบอกอ้าวกฎหมายครับคนเลือกไว้ว่าให้ใช้กฎหมายซ้อนดอกเบี้ยได้ก็ตัดสินว่าอ่ะมีสิทธิ์ที่จะใช้กฎหมายซ้อนเอ่อเรียกดอกเบี้ยซ้อนดอกเบี้ยได้ แต่เข้ามาถึงศาลไทยปุ๊บอ้าวเวลาบังคับตามคำชี้ขาดศาลไทยกลับมองว่าเอ้ยการเลือก ให้เอ่อมีการ ใช้ เรียกดอกเบี้ยซ้อนดอกเบี้ยเนี่ยเป็นการขัดกับกฎหมายไทย ตามมาตราสองสองสี่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาอยู่ว่าเอ๊ะฉันนั่งเป็นอนุญาโตตุลาการฉันต้องตัดสินตามที่คู่กรณีเขาตกลงกันไว้แต่พอฉันตัดสินมาปุ๊บคุณกลับบังคับได้ไม่ไม่เท่ากับสิ่งที่คุณให้ผมตัดเป็นคนตัดสินนะครับ
ครับ
กรณีก็จะมีแบบประปะปลายๆนิดๆหน่อยๆนะครับ
ในส่วนของคำชี้ขาดเนี่ยครับมีประเด็นกฎหมายเรื่องอื่นที่น่าสนใจอีกไหมที่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วคุณทศพรอาจจะเคยมีประสบการณ์เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
คือเอ่อก็ก็ก็มีครับในเรื่องของระยะเวลานี่ค่อนข้างสำคัญนะครับบางทีเอ่อ เราเราเข้าใจครับว่ากระบวนการศาลบ้านเราเนี่ยหลักก็คือต้องฟังความทั้งสองฝ่ายนะครับซึ่งจะมีหลายกรณีเลยที่เอ่อฝั่งผู้คัดค้านเนี่ยนะครับสมมติว่าเราชนะเอ่อ ชั้นอนุญาโตตุลาการละเรามีคำชี้ขาดมาแล้วเราขอให้ศาลบังคับตามคำชี้ขาด ฝั่งตรงข้ามผู้คัดค้านเนี่ยเข้ามาคัดค้านซึ่งเหตุที่เขาคัดค้านเนี่ยมันไม่ใช่เหตุที่ อันกฎหมายเขากำหนดว่าให้คุณคัดค้านได้ยกตัวอย่างเช่น คัดค้านว่าเอ่อเรื่องของดุลพินิจการรับฟังพยานหลักฐานว่าอนุญาโตตุลาการรับฟังพยานหลักฐานไม่ถูกต้อง ซึ่งกรณีนี้เมื่อศาลได้รับคำคัดค้าน ศาลมีอำนาจนะศาลไทยเรามีอำนาจนะที่จะตัดสินบอกว่าเฮ้ยคำคัดค้านของคุณเนี่ยไม่ใช่คำคัดค้านที่เป็นไปตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สามารถที่จะพิพากษาได้เลย นะครับแต่ในทางปฏิบัติคือศาลไทยเราก็ยังจะเอ่อรอให้มีการ ไต่สวนสืบพยานกันเสียก่อนและสุดท้ายเนี่ยเราใช้ระยะเวลาอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ระยะเวลาจากสี่เดือน เป็นระยะเวลาสิบแปดเดือน และตัดสินอย่างเดิมก็คือบอกว่าอ๋อตัดสินแล้วปรากฏว่า เหตุที่เขาคัดค้านเนี่ยไม่ใช่เหตุที่เป็นไปตามมาตราสี่สิบสองของประมวลของพรบอนุญาโตตุลาการเท่ากับว่าเราเสียเวลาไปเลยโดยใช้เหตุนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเขาเบื้องเบื้องต้นซึ่งเหมือนกันครับในขั้นตอนของการอุทธรณ์ก็เหมือนกันครับการอุทธรณ์ของเราเอ่อเมื่อก่อนมันอุทธรณ์ไปที่ศาลฎีกาโดยตรงปัจจุบันก็อุทธรณ์ไปที่ศาลอุทธรณ์ชำนาญพิเศษนะด้านด้านคดีเอ่อน่าจะเป็นคดี ของอนุญาโตตุลาการนี่นะครับผมไม่แน่ใจ ก็เหมือนกันครับก็คือจะมีเหตุอยู่แล้วกำหนดแล้วว่ามันจะมีเหตุใดบ้างที่สามารถอุทธรณ์ได้บ้างนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมครับเราก็รับอุทธรณ์ไปแล้วใช้เวลาโอ้บางทีเป็นเป็นปีกว่าจะมีตัดสินบอกว่าเอออุทธรณ์นี้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามอุทธรณ์ที่กำหนดไว้ตามพรบอนุญาโตตุลาการ ก็คือเราก็จะเสียเวลาไปค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ
ประเทศอื่นมีปัญหาในลักษณะเดียวกันด้วยไหมครับ
คือในในผมยกตัวอย่างเป็นบางประเทศแล้วกันนะครับที่ผมมีประสบการณ์ก็คือเอ่ออย่างสมมุติว่าของสิงคโปร์อย่างเงี้ยอย่างกรณีที่มีการคัดค้านกันในเรื่องของการบังคับตามคำชี้ขาดโดยอ้างว่าอยู่ในระหว่างการเพิกถอน คำชี้ขาดนะครับ กรณีเช่นนี้เนี่ย ศาลเขาเนี่ยมีอำนาจที่จะกำหนดให้มีการวาง security ไว้ก่อนหรือวางหลักประกันเอาไว้ นะครับซึ่งอพอมาดูของบ้านเราเนี่ย มันไม่มีกฎหมายที่ชัดเจนขนาดนั้นว่าให้ให้เรียกได้นะครับถ้าเกิดว่าดูพิจารณาให้ดีเนี่ยในพรบอนุญาโตตุลาการ จะมีอยู่มาตราหนึ่งนะครับในกรณีที่ มีการคัดค้านว่าคำชี้ขาดดังกล่าวยังไม่ถึงที่สุดหรือว่าอยู่ในระหว่างการเพิกถอนเนี่ยให้ศาลเนี่ยครับสามารถที่จะ มีคำสั่งให้ตัวผู้ที่จะถูกบังคับตามคำชี้ขาดเนี่ยวางหลักประกันได้นะครับแต่ในความเป็นจริงของเราแล้วเนี่ย ถึงแม้ศาลจะสั่งให้เขาวางหลักประกันถ้าเขาไม่วางหลักประกัน มันก็ไม่มี sanction อะไร
อืม
ครับผม แต่ว่าของต่างประเทศมันก็จะมีบท sanction ที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวกว่าอย่างเช่นเช่นว่าถ้าเกิดคุณไม่วางก็ถือว่าคุณไม่ได้คัดค้าน
อ่า
กรณีอย่างเงี้ยมันก็เลยจะเป็นการบังคับว่าเมื่อมีคำชี้ขาดมาแล้วคนที่แพ้จากคำชี้ขาด ของอนุญาโตตุลาการเนี่ยก็ต้องพยายามเต็มที่ที่จะต้อง comply ให้กับอนุญาตคำชี้ขาดให้มากที่สุดนะครับ
สุดท้ายนี้มีประเด็นอื่นที่ที่คุณทศพรอยากจะเสริมไหมครับแล้วอยากจะฝากอะไรกับผู้ชมบ้างไหมครับ
อ๋อครับแล้วจริงๆในเรื่องของกระบวนการ การบังคับตามคำชี้ขาดเนี่ยครับอย่างที่เรียนไปว่าจริงๆมันมันไม่ได้ยากนะครับแต่มันก็มีความละเอียดอ่อนอยู่นะครับ ในหลายๆครั้งที่ผมเห็นในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับที่ทนายเราเนี่ย พอได้คำชี้ขาดปุ๊บก็แปลเสร็จปุ๊บแล้วยื่นศาลโดยตรงโดยบางครั้งเนี่ยเราลืมไปที่ว่าเราต้องศึกษาคำชี้ขาดให้ละเอียดไว้ก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย สิ่งที่เราต้องต้องพิจารณาเป็นแบบต้นๆเลยก็คือกระบวนการอนุญาโตตุลาการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ภายใต้ข้อบังคับอนุญาโตตุลาการตัวไหนนะครับ และพอเราศึกษาเข้าไปเนี่ยเราจะเข้าใจว่าที่ อนุญาโตตุลาการเนี่ยมีคำชี้ขาดมามันเขาชี้ขาดมาด้วยเหตุผลอย่างไรนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่อยู่บางทีมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับกฎหมายไทยเลย นะครับผมเอ่อถ้าเกิดว่ามีเวลาผมขออนุญาตนิดนึงแล้วกันครับว่า
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ยกตัวอย่างในคดีหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับเอ่อกระบวนการระงับข้อพิพาทเป็นข้อพิพาทเกี่ยวกับการซื้อขายฝ้ายนะครับซึ่งมันอยู่ภายใต้กฎของเอ่อ International Cotton Association เขาที่เมืองลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งใน ระบบการคิดคำนวณค่าเสียหายของเขาเนี่ย จะต่างกับเรา เขาจะมีระบบที่เรียกว่า invoice back นะครับ invoice back เนี่ย จะมีรายละเอียดคือโดยปกติของเราเนี่ยคือ ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่ยอมสมมติเราขายสินค้าไปแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่ยอมซื้อ สิ่งที่เราทำ ก็คือเราก็ต้องไปหาวิธีการมาอธิบายว่าความเสียหายของเราควรจะเป็นอะไรยังไงนะครับแล้วก็เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าอนุญาโตตุลาการ เพื่อพิสูจน์ต่ออนุญาโตตุลาการว่ามีความเสียหายอย่างไรนะครับแต่กระบวนการของ ไอ ซี เอ เนี่ยมันจะมีระบบเรียกว่า invoice back ก็คือให้ดูวันที่มีการ ส่งมอบสินค้าว่าเขาผิดนัดวันนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาชำระเงิน นะครับ เขาจะมีความต่าง ในเรื่องของราคาอย่างไร นะครับซึ่งมันเป็นวิธีการเฉพาะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาแค่ดูคำชี้ขาดแล้วเราก็มานำเสนอศาลไทยเลยบางทีศาลไทยก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไมมันมีการ invoice back คืออะไร เอ๊ะมันเป็นการเรียกค่าเสียหายกันหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นทนายความแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องเสนอพวกข้อพิพาทแนวๆนี้เนี่ยขึ้นกับสู่ศาลไทยเนี่ยอยากจะแนะนำว่าเราต้องศึกษาด้วยนะครับว่าข้อบังคับเขาว่ายังไงเพื่อที่จะ อธิบายให้ศาลไทยนี้เข้าใจได้เช่นกัน ครับผม
โอเคครับ วันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของคำชี้ขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบังคับคำชี้ขาดแล้วก็การตรวจสอบคำชี้ขาดต่างๆ ก็ได้ความรู้แล้วก็แนวปฏิบัติเอ่ออย่างมากเลยนะครับ จากจากคุณทศพรนะครับ ก็ในวันนี้ก็ขอขอบคุณทศพรมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมเอ่อรายการในวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ